โอ้ยโยโย่ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาตีบวกดาบนี่เลยครับสามดาบของโซโลนั่นเองนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับดาบสุดเฟี้ยวสามเล่มนี้เลยนี่ผมจะมาตีบวกโชว์ทุกคนนะครับ นี่ถ้าถือก็เฟี้ยวแล้วอ่ะดูดีมีชูซุยอะครับเออแต่คืนมาโนะไปแล้วนะล่าสุด โอเคครับทุกคนครับมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรในการตีบวกบ้างนะครับ โอเค วัตถุดิบในการตีบวกเนี่ยก็จะมีเกล็ดมังกรห้าอันครับเขาสีม่วงยี่สิบอัน แล้วก็จำนวนหนังเนี่ยห้าสิบอันเลยนะครับ โหใช้แพงมาก ใช้อะไรแพงใช้อะไรเยอะขนาดนั้นวะนะ โอ้โหใช้อย่างเยอะครับทุกคนครับ เกล็ดมังกรห้าอัน เขาม่วงยี่สิบอัน แล้วก็หนังห้าสิบอัน อันอื่นไม่ตกใจเลยนะ ตกใจหนังห้าสิบอันเนี่ยแหละ <laughs> เยอะจัดจัด อ่ะโอเคครับ เรามา test damage กันนิดนึงนะทุกคน โดยการที่เปิดฮาคิเพิ่ม damage ครับ แล้วก็ใส่วาคิรี่บวก damage ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่โหอย่างเท่ครับ ดูดิ ใช้คู่กับเสื้อต้นไม้สตูดิโอครับ อย่างเท่ เออ ขายของไปอีกหนึ่ง <laughs> โอเคครับ มาเข้าเรื่องดีกว่า คืออ่า มาร์ทของผมเนี่ยมันไม่ตันนะครับ ก็อาจจะเป็น damage ที่คลาดเคลื่อนเนาะทุกคน damage เนี่ยไปได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามาร์ทมันแค่ครึ่งเดียวเองอะ อ่ะ ฟันทีนึงครับ สองพันแปด อู้แรงนะ เอาจริงแรงนะ แล้วก็อ่า skill Z ครับ skill Z ประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ skill X skill X ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถ้ารวม damage รวม damage จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น damage ที่ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่ารวม damage แล้วก็จำไว้ก่อน ตีธรรมดาทีนึงครับ พุ่งเข้าไป แล้วก็ใส่พายุ อุ้ยหมื่นหนึ่งแล้วอะหมื่นหนึ่งอะครับ มาร์ทไม่ตันครับทุกคน damage หมื่นหนึ่งแล้วอะแล้วก็ถ้าเราตีบวกเนี่ย บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ แรงแรงนะ ตีบวกเลยไหม ตีบวกเลยแล้วกันครับ คาไปเลย เบ้งเข้าไป จุกๆไปดิครับ มา damage เท่าไหร่ครับ ฟันเท่าไหร่อ่ะ สามพัน โอ้โห เกือบสามพันสาม วิแรงจังวะ วิ วิ วิเดี๋ยว ทุกคน ดาบโอเด้งอ่ะ มาแปดร้อยอ่ะ ฟันสามพันสามอ่ะ อันนี้มาสามร้อย ฟันสามพัน สามพันสอง เก้าเก้า สามพันสาม มาตีไปเลยครับ สามพันสาม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยววัยรุ่น เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูครับทุกคนครับ ดาบโอเด้งฟันเท่าไหร่ อันนี้ดาบโอเด้งผมมาตันแล้วนะ สามพันสามร้อยแปดสิบหก ครับ อันนี้มาไม่ตันอะ มาร์ทมาร์ทแค่เท่าไหร่ มาร์ทแค่สามร้อยห้าสิบเก้า ฟัน สามพันสามร้อย แล้ว อ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวลอง skill Z ครับ skill Z ประมาณ ห้าพันสองร้อย เนาะ แล้วก็ skill X ครับ skill X ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองรวม damage ดูว่า ตอนแรกอะ damage มันเท่าไหร่ damage มัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาลองรวม damage ดูนะครับว่ามันจะต่างจากเดิมเนี่ยกี่พันนะครับ ตีธรรมดา ทีนึงครับ แล้วก็พุ่ง หลังจากนั้นก็พายุครับ แปดพัน บวก ห้าพัน ได้เท่าไหร่ แปดพัน บวก ห้าพัน ก็ หมื่นสามพัน เฮ้ย แรงนะเนี่ย เดี๋ยวบวก damage ใหม่นะ เมื่อกี้ผมไม่ค่อยชัวร์ว่ะ ตีพุ่ง แล้วก็หันกลับมาพายุ เฮ้ย หมื่นสาม โอเค ผมรู้แล้วทุกคนครับ คือดาบทุกเล่มเนี่ย ตอนเนี้ย damage ของมันนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ หมดเลยเนี่ย สี่เล่มเนี่ยครับ หมื่นสามหมื่นสี่ หมดเลย แต่ถ้าแรงที่สุดเนี่ย ผมว่าเป็นโอเด้ง เพราะว่าโอเด้งเนี่ย มันสามารถรีดไปถึงได้ หมื่นหกพัน เลยนะครับ อืม ปกติแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ หมื่นสามหมื่นสี่ ใช่ใช่ เพราะว่าสามดาบ damage มันน้อยกว่าไอ้พวกนี้ใช่ไหม เขาก็เลย buff damage ให้มันเยอะกว่าดาบอื่นๆนะครับ อันเนี้ย buff มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย โอเด้งเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะว่าโอเด้งเนี่ยมันตีแรงอยู่แล้วไง โยรุก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ อันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบห้า เนาะ เยอะกว่าเพื่อนเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวนะครับ อ่า ต่อไปก็ไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับ วัตถุดิบเนี่ยใช้อะไรบ้างนะ เกล็ดมังกรใช่ไหมอ่า ใช้เกล็ดมังกรแล้วก็ใช้เป็นหนังนะครับ อ่า ผมจะบอกเลยว่าหนังเนี่ยสามารถ drop ได้จากตรงนี้เลยครับทุกคนครับ นี่บริเวณมอนเกาะแรกครับ บริเวณข้างล่างเนี่ยจะ drop เป็นหนังนะครับทุกคนครับ มันจะ drop เป็นหนังกับเหล็ก เราเนี่ยจะต้องดูดีๆว่าไอ้ที่ drop มาเนี่ยเป็นหนังหรือเหล็ก แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นอ่า mastery หรือเปล่าเนาะที่มันเด้งขึ้นมาครับ <laughs> โอเค นี่ก็ใช้หนังอันนี้นะครับ ห้าสิบ อันใช่ไหมอ่ะก็น่าจะใช่แหละเมื่อกี้ แล้วก็อ่า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผลปีศาจก่อนนะครับ โอเคครับ ผลประตูตอนนี้ก็ไปเกาะสตรีครับ เกาะสตรีมันสามารถหาได้จากตรงนี้เลยครับ นี่บริเวณของอ่าสนาม arena นะครับ คือเกล็ดมังกรอันสีเขียวใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราดูดูกันนะครับ คือมันสามารถหาได้จากมอนที่มีชื่อว่า dragon ครับทุกคน คือมอนบริเวณตรงเนี้ยจะ drop หมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาขึ้นไปตีบนนี้แล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยใช้จุดนี้ในการฟาร์มอยู่เป็นประจำนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยตัวที่มีชื่อว่า dragon เนี่ยครับ ขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านเลยครับ คือจริงๆอ่ะของหลายๆอย่างอ่ะมันหาได้จากโลกหนึ่งโลกสองโลกสามเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับ นี่เนี่ยครับบริเวณตรงนี้มอนมันจะอยู่กันเป็นกลุ่ม ก็สามารถฟาร์มได้จากตรงนี้เลยครับ ไอเม็ดเขียวๆนั่นแหละคือเกล็ดมังกร ต่อไปนะครับก็จะเป็นของจากโลกสองแล้วนะครับ ของจากโลกสองเนี่ยก็จะเป็นเขาสีม่วงนะครับสำหรับเขาสีม่วงเนี่ยเราก็สามารถ drop ได้จากเกาะสกาวนะครับ หรือเกาะหัวกะโหลกในโลกที่สองนั่นเอง หรือที่ใครหลายๆคนเนี่ยเรียกเกาะนั้นว่าเกาะแบ็คโคเวอร์นั่นเองนะครับอ่าเกาะนั้นเนี่ยก็สามารถ drop ได้เหมือนกันเลยนะครับ เออแต่ว่าไอ้เขาสีม่วงมันน่าจะ drop จากนี่ที่เดียวนะ เท่าที่ผมรู้นะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวัตถุดิบที่เราต้องการหานั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุกรูไปแล้วครับวัยรุ่นไปเราไปล่าเกล็ดมังกรกันดีกว่า ใช้เยอะแบบใช้เยอะจัดๆนะครับ <laughs> นี่ดราก้อนอย่างนั้นหรือไม่รับประทานสามดาวฆ่าไปหน่อยละกันไม่อยากไปไงโบ้งเข้าไปหุย